สวัสดีเช้าวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนธันวานะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่กลางทะเลค่ะ กำลังเดินทางไปที่โอ๊กแลนด์นะคะ จะใช้เวลาตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะ หกโมงเย็นใช่ไหม อ่า จะถึงโอ๊กแลนด์พรุ่งนี้เช้าประมาณ หกโมงเช้านะคะ จะขึ้น เขาจะเข้าไปเทียบท่าไม่ได้ เพราะว่ามันไม่มีท่าเรือน้ำลึกนะคะ จะต้องจอดที่อ่าว แล้วก็จะมีเรือเล็ก เรือลำเล็กๆมารับนะคะ คล้ายๆเรือชูชีพอะไรอย่างนี้แหละ รับขึ้นฝั่ง ก็ต้องดูสถานการณ์ก่อนว่า <laughs> อะไรจะขึ้นไปไหมนะคะ ถ้าอากาศดีก็จะขึ้น ตอนนี้อากาศแบบว่ามัวซัวมากนะคะ มัวซัวแบบว่าม่านหมอกค่ะ เห็นไหมคะ